ที่ Whale Wellness เรามีห้องพักให้คุณเลือกถึง 4 แบบด้วยกันค่ะ ประเภทแรกห้อง Friendly Share แบบรวม 8 เตียง บรรยากาศเป็นกันเองเหมาะสำหรับผู้ที่ชอบพบปะเพื่อนใหม่ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีผู้ช่วยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ประเภทที่ 2 VIP Share แบบรวม 6 เตียง ให้ความเป็นส่วนตัวที่มากขึ้นด้วยพาร์ติชันกั้นระหว่างเตียง มีแม่บ้านดูแลทำความสะอาดทุกวัน ปุ่มกดฉุกเฉินทั้งหัวเตียงและในห้องน้ำ ต่อไปเราดูห้องแบบ Private กันบ้างนะคะ Deluxe VIP ห้องเดี่ยวสุดพิเศษ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูง เราเลือกสรรเฟอร์นิเจอร์โทนไม้ เพื่อให้ความอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน และประเภทที่ 4 ห้อง Grand Deluxe Suite ห้องกว้างพิเศษ 2 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น มาพร้อม 2 เตียง แยกเตียงผู้พักฟื้นและผู้ติดตามอย่างเป็นสัดส่วน เป็นยังไงบ้างคะกับห้องทั้ง 4 แบบของเรา ชอบห้องไหนเป็นพิเศษ อยากให้ถ่ายเจาะลึกห้องไหนเม้นบอกกันนะคะ